จากก่อนที่หน้านี้มีประเด็นข่าวดังที่ไอซ์รัชนกได้ออกมาแฉผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังต้อมยุทธเลิศทำร้ายร่างกายจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จนมีแฮชแท็กนานาไอซ์โดนทำร้ายภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้มากมายหนึ่งในนั้นก็มีนักแสดงคนดังอย่างเพชรกรุณพลที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้ผ่านทางทวิตเตอร์ว่าผู้ชายคนที่พูดจาถ่อยๆตบและก็ถีบผู้หญิงเนี่ยใช่คนเดียวกันกับคนที่ขอเงินชาวบ้านไปทำหนังแต่จนตอนนี้ยังเงียบสนิทใครถามก็ไล่บล็อกใช่ไหมล่ะครับไม่รู้ว่าหยาบแต่กำเนิดหรือว่าเพิ่งจะหยาบตอนที่มีชื่อเสียงครับแฮชแท็กเก่งกับผู้หญิงนะเราเอ๊ะซึ่งล่าสุดทางต้อมยุทธเลิศก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าเพิ่งจะติดต่อรายการโหนกระแสไปผมขอเจอเพชรกรุณพลในกรณีทวิตพาดพิงของผมเรื่องนานาไอซ์ถูกทำร้ายโปรดติดตามนะครับ